แบบฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐาน ชุดที่ 4 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ขัง ขอ อะ งอ ขัง ขัง ขัน ขอ อะ นอ ขัน ขัน ขวด ขอ อัว ดอ ขวด ขวด ขับ ขอ อะ บอ ขับ ขับ ขา ขอ อา ขา ขา ข่า ขอ อา ขา ไม้เอก ข่า ข่า ค่า ขอ อา ขา ไม้โท ค่า ค่า ข้าง ขอ อางอ ขาง ไม้โท ข้าง ข้าง ขาด ขอ อา ดอ ขาด ขาด ข้าม ขอ อามอ ขาม ไม้โท ข้าม ข้าม ขาย ขอ อายอ ขาย ขาย ขาว ขอ อาวอ ขาว ขาว ข่าว ขอ อาวอ ขาว ไม้เอก ข่าว ข่าว ข้าว ขอ อาวอ ขาว ไม้โท ข้าว ข้าว ขี่ ขอ อี ขี ไม้เอก ขี่ ขี่ ขี้ ขอ อี ขี ไม้โท ขี้ ขี้ ขีด ขอ อี ดอ ขีด ขีด ขึ้น ขอ อึ นอ ขึน ไม้โท ขึ้น ขึ้น ขุด ขอ อุ ดอ ขุด ขุด เข็ม ขอ เอะ มอ เข็ม เข็ม เก่งครับ